สบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงยัง 6 โมงยังแล้วนี่ ไปเบิ่งสองพ่อลูกนั่นเฮ็ดหยังกันพี่น้อง อันกกอันนี้มันใหญ่เด้อ ธรรมดานี่พี่น้อง กกบักใหญ่ๆ ได้ คันเฮาเอาออกจากโถนี่มันสิบักใหญ่กกนี่ สิเอามาเสียบนี่ คันหดแล้วไคแน่นี่มันงาม ยามหนาวแล้วมันขึ้นใบงามๆ นะพี่น้องเนาะ นี่ก็นางกวักข่อยกำลังเริ่มขึ้นใหม่ เบิ่งสองพ่อลูกอยู่ในครัว เข้าครัวทั้งลูกทั้งพ่อ พ่อเฮ็ดกับข้าว ลูกล้างถ้วย จบไวเนาะ ทั้งลูกทั้งพ่อคือจบแท้ น้องนัดก็ล้างถ้วย พ่อหวันก็เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินนั่น เออ สิย่างนะบ่ เออ นิ่มบ่ เออ นิ่มมาเจอกันแม่เฒ่านะ เออ ปิ้ง ปิ้งไว้แหละเนาะ อ๋อ โต พ่อหวันลวกผัก หมากบวบอยู่ในของเฮาเองเนาะ ป่นกบบ่พ่อหวัน
ป่นกบใส่ผักกะแยง
ปาด หอมกุ้มเลย โอ้ โต หอม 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 ตั้งมิ่มไว้กินครับ แซ่บลูกเอ้ย มันเป็นคือผึ้งหั่นละ นัดล้างถ้วยล้างบ่วง ทองเราไปขายเฝอกะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างบ่วง ปัดเฮือนปัดซาน เมี้ยนบ่อนอยู่บ่อนนอนให้พ่อให้แม่ ซักฟอกซักเครื่อง นางทองอยู่เขาแบ่งกันเนาะ นางทองอยู่นี่ก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ด เฮ็ดเวียกกัน พ่อหวันสิเริ่มเฮ็ดกับข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มสิ มันก็ใส่อีกสองที่ ใส่อีกหนึ่งก็ได้
ฮะ
0.5 ก็มืด
บ่แม่น 0.5 ได้หนึ่งเลย อันจังซี่ซะ สิเปิดแฟลชซะ เปิดแฟลชก็ยังบ่แจ้งเบิ่งกว่า
ตั้งโคโลเคเลบ่
เออ เฮ็ดโคโลเคเลได้ ข่อยมักได้ เฮ็ดโคโลเคเลเด้อ มันจังแซ่บเด้อเบิ่ง ใส่มะขามแล้วว่ะ เออ ใส่มะขามส้มๆ โลด แล้วแล้วบ่ลูก ของพ่อลูกเข้าครัว เอา ลูกทั้งพ่อเข้าครัว หิวข้าวแลงไง 5 โมง 6 โมงยังเลย ไวได้วันเวลาจะหน่อยค่ำ จะหน่อยค่ำเลย แล้วแล้วบ่นะ ไวนะ หอมบัวเด้ หอมพริกป่นเนาะ เรียบร้อยเห็นบ่ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ฝีมือพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ มีลวกผัก
นี่ๆๆ ของแซ่บ
ผักดิบ แล้วก็มีหยังนี่ฮะ ผึ้งหรือเม่นน้อย
ลูกผึ้ง
เม่นลูกผึ้งอะไรเนาะ
ลูกเม่น
ป่นกบพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคน แซ่บนำกัน อ้าลมพอดีเนาะ
ผมเนาะ
ลม สบายดีพี่น้องทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า ได้มาลมพันเข่าที่ห้อง
บดกบแต่พักกันแย่
เพราะว่าข้าวเจ้าบ่ กบใส่ผักใส่แยงกบสมันและโนแซ่
เรื่องมาทำก่อน
กบหน้านี่ มันกบเลือดที่น้องกบ ไม่น้องหรอปะ
อืม
มันกบเขาบ่ มี
ว่า
บ่บ่ จาง
มาฟาดได้ไหมครับ ย่างมันแผลตายก่อน
เนาะ
มันแผลตาย
ข่ากินแล้วไหม ข่ากินไหม
อืม
ยากไหม ใช้ไม่ถูกไหม มันบูดเนาะ ตักตัวได้เข้าวันเด้อ
โลกระเดีย
โลกเลยที่มันแท้ น็อตยังล่างถ้วยล่างบัวหมดแล้ว เลิกเรียกมาก่อน เลิกเรียนมา
หอม
หอมมาบอกเนาะ ครับ อยากขนาดเลยเนาะ
ต้องเราแบบ
ท่านขอบคุณนะมึง เอาปลาของ เนาะ ให้ครบครับเนาะ ขึ้นจากห้องเรานั่น อากาศ เอามันห่อนเนาะ มันจิ้มใช่ มาเด้อหล่าเด้อ
บุกเหรอ
เราบ่มักเนาะอาหารแบบเราลางบ่มัก เราบ่ค่อยมักเนาะ
เอา
ครับ เสียพันกินกับแม่บ่ได้เลย
ฮะ
พันกระปุ่นทำอยู่ อยู่บ่อยู่กันบ่
เออไปดักมาเร็ว เกี่ยวข้าวนัดว่าจะมาซับพร
เจ้าเลยเป็นนะ
ผมว่าคนดื้อ คุณน้องพรโทรมา3 โมง ยังดื้อ
แม่ โทรหาเจ้าบ่
อืม ให้ว่าถึงมาหรอกโอ้ถึงเขาก่อน ว่าจะเขาคนได้ป่ะ คุณนัด
นัดเขาเลยบ่ไปของเจ็ดเท้าก่อน
อืม
เราลืม
อืม
โอ้อันนั้นนะเนาะ แซ่บผักพี่น้อง มันหนักเขือเลยเนาะ อืม เราตะวันเขาล้างดีเลย เขาล้างสะอาด
เวลากายย่ำ
มันจะบ่ได้กินเนาะ
กายย่ำคมเลย
มันได้ขมนั่นเลยกินเนาะ คนเชื่อกันหาเลย การงานมันการมันคือ เอาแล้ว
อืม ปลาคน
นี่ก็ไปหาเราซื้อของกินฮะ
ไม่ได้ยากให้กินพี่น้องเลย
น้องหลานฮะ
กินง่าย
นี่ก็เฮ็ดกินอยู่กันตามเจ้าของ
ๆครบตัวสองตัวก็กินเรื่อง
อืม อืมครับ หอมมะขาม เนาะใส่หลายอยู่บ่มะขามนี่
อืมทำเลย เป็นยากหน่อยนะ อืม มันกินแบบเลย
มันแซ่บ กินเกลือมาเลยพี่น้อง แซ่บ
เป็นของหวาน ไม่ทำเพิ่ม
เป็นของหวานพร้อม มีน้ำผึ้งเนี่ยน่ะ ข้อยว่าข้อยสิบีบเอาน้ำมัน เจ้าเอามาปิ้งกันมันก็ น้ำมันติดตะไคร้เนาะ
ใส่กับหมู
ใส่กับหมูแล้วกินเอาไปนั่น วุ่นวายของกิน แซ่บเลยกินผักกินหมี่พี่น้องข้อยนะ ขาดบ่ได้คือผัก ไปแล้ว บ่ได้เรียกเลย เอาต้องมากินเนาะ
โอ้ย มันเป็นยาแล้วนะ ยา ยานี่พลังอ่ะ เออ
เช็ดมันเนี่ยบ่
เออ
มักกินผักสด ผักลวก ผักสดก็มักกินเนาะ เป็นลาวคือแม่เลย มักแต่อาหารไทยเพิ่น นั่งท้องเนาะ มักมาเป็นเนาะ ม่วนไทยบ่ใช่ให้ผักนี่
แล้วทำกันเนาะ ได้ครับ ได้บ่ได้
เขานำไปเฒ่าคนไหนเนี่ย
ฮะ
รอจังไหนเนี่ย
เออ มันบอกว่า
ชุดที่เพิ่นมีอันนั้นเนาะ เพิ่นเว้าเนาะ พังความเขาดอกกระยาละ มันก็สิต้นแล้วเนาะ เนาะ สงสารเรา เราเฒ่าเนาะ ไปเฮ็ดจั่งใด หน่อยนะ หมดผักข่อย
ลาพี่น้อง
สมข่อยอยากได้พี่น้องนะ เฮ้ยเบิ่งก่อนเด้อ ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าฝากช่องน้องนัท Tks และก็น้องนัดน้องทองเด้อพี่น้องเด้อช่องเนี่ย